ในลำดับต่อไป จะได้แสดงธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นอุบายแห่งความสงบใจ และความสงบใจเป็นพื้นฐานของปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นเพื่อชำระ กิเลส คือกามกามาสวะภวาสวะ อวิชชาสวะให้หมดไป สืบต่อต่อกัน เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จะได้แสดงธรรมะ เพื่อเป็นอุบายแห่งความสงบใจคือความตั้งมั่น สิ่งสำคัญ <coughs> ในการที่ใจจะไม่สงบ ก็เพราะตึกหรือ วิตก <coughs> ซึ่งเรียกว่าอกุศลวิตก ในแก่กามวิตกนึกถึงกาม พยาบาทวิตก นึกถึงความ ผูกอาฆาตพยาบาทและสิ่งที่ไม่ชอบกัน วิหิงสาวิตก นึกถึงสิ่งที่ไม่ชอบกันจะเบียดเบียนกันกันแกล้งกัน และสิ่งที่ชอบใจพอใจที่จะทำให้เกิดความสนุก และอกุศลวิตก คืออารมณ์อื่นๆไม่ใช่ทางแห่งความสงบ ในวิตกเหล่านี้ ผู้ปฏิบัติธรรม ต้องมีความสำรวมจิตของตน คือมีความระวังไว้ ที่ท่านแยกไว้เป็นแต่ละอย่างละอย่างก็เพื่อให้ชัดเจนว่า ถ้าอารมณ์แห่งความใคร่มีขึ้น นั่นเรียกว่ากามวิตก เราควรพิจารณาอย่างไรเช่นปล่อยวาง มองเห็นสิ่งเหล่านั้นว่าไม่สะอาด ด้วยประการต่างๆพิจารณากายนี้เป็นกาย เป็นปฏิกูลหรืออสุภะ สกปรกไม่งาม เป็นอารมณ์ เป็นต้น ถ้ากามวิตกนั้น เป็นไปเพื่อความรักหวงห่วงใยหวงแหน บุคคลทรัพย์สินสิ่งของ ต่างๆเป็นอารมณ์ก็เรียกว่ากามวิตกเหมือนกัน ซึ่งจะเป็นเหตุผูกพัน ในทางด้านจิตใจจิตใจที่ยังไม่ปล่อยวาง อารมณ์อะไรอยู่ก็แล้วแต่ สภาพของจิตจะรู้สึกอยู่ในเรื่องเหล่านั้น และความรู้สึกของเรื่องเหล่านั้น เป็นเครื่องปิดบังความสงบของจิต ถึงแม้จะได้รับสดับตรับฟังพระธรรมเทศนา ได้ศึกษาเล่าเรียน ได้จดจำบทกรรมฐาน ว่าหรือท่องอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ความรู้ความท่องความฟังเหล่านั้น ไม่สามารถเข้าสู่กระแสจิตที่บริสุทธิ์ ค้างอยู่แค่วิตก ติดอยู่แค่วิตก ธรรมวิตกจึงเป็นอารมณ์ผูกพันฝังอยู่ หรือเมื่อผ่านกามวิตกแล้ว ก็ทำให้ความรู้สึกนั้นหมดกำลัง หรือไม่สะอาดที่จะสามารถทำให้จิตใจเกิดความสงบได้ เพราะฉะนั้น อารมณ์ เครือข่ายสายใด ที่เป็นไปเพื่อความใคร่ความชอบใจความรักความหวงแหน อยู่ในจิตใจแล้วพึงชำระอารมณ์เหล่านั้น ให้เห็นเป็นปฏิกูล เป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นของที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ไม่ใช่เป็นของสุขอย่างจริงจัง ไม่ใช่เป็นทางพระอริยเจ้าพึงพอใจ เหล่านี้เป็นต้น พึงชำระจิตไว้มากๆบ่อยๆส่วนพยาบาทวิตก ความที่ไม่ชอบใจอะไร แล้วก็ติดอยู่กับความไม่ชอบใจอันนั้นก็เรียกว่าพยาบาท นึกถึงบุคคลนึกถึงสิ่งเหล่านั้น ก็ผูกพันไม่ชอบใจไม่ถูกใจอยู่อย่างนั้นก็เรียกว่าอารมณ์ของพยาบาท ข้อนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นเหตุให้จิตเกิดความคล่อง คือคล่องในอารมณ์ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตมีความคล่องอยู่ในกับอารมณ์ ศึกษาธรรม พิจารณาธรรม ก็ไปติดค้างอยู่ตรงนี้อีก ทำไม่ให้สามารถลงอย่างลึกลงไปในจิตที่บริสุทธิ์ได้ พยาบาทนั้น มีหลายอาการ เป็นความโกรธก็มี เป็นโทสะร้ายกาจก็มี เป็นปฏิฆะผูกโกรธไว้ก็มี กระทบกระทั่งแห่งจิตคือไม่สบายใจก็มี เป็นอุปาหนะผูกโกรธไว้ก็มี เหล่านี้เป็นตระกูลของพยาบาทหรือเป็นตระกูลของความโกรธ เป็นเครือข่ายโยงใยเข้าหาถึงกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เกิดมาจากจุดเล็กๆเช่นปฏิฆะจิต กระทบกระทั่งทางคำพูด กระทบกระทั่งทางกิริยา และอื่นๆนิดๆหน่อยๆบ่อยๆเข้า ก็กลายเป็นกลุ่มเป็นก้อนชัดเจนปรากฏมากขึ้น ถ้าไม่รู้จักปล่อยวาง แต่ถ้าหากว่านักปฏิบัติที่แท้จริง จะเห็นตามสภาพแห่งความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ต้องสลายไป เหมือนดังที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงแก่พระปัญจวัคคีย์ในข้อที่ว่า ยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพบันตังนิโรธธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไป ถ้าใช้สติปัญญารู้อยู่อย่างนี้พิจารณาอย่างนี้ สิ่งเหล่านั้นก็จะหมดไปจากจิตใจเหมือนกับว่า พอบ้านของเราเปรอะเปื้อนตรงไหน เช็ดล้างเสียทันที หรือร่างกาย มือไม้ของเราเปรอะเปื้อนอะไรตรงไหนตรงไหนมีกลิ่นเหม็น ชำระสะสางเสียเดี๋ยวนั้น เพื่อไม่ให้สิ่งปฏิกูลนั้นเกิดอีก ฉันใดจิตก็เหมือนกัน อะไรมาเป็นเครื่องข้อง พึงรู้ว่า อุปาณะผูกโกรธไว้ก็ดี ปฏิฆะความกระทบกระทั่งแห่งจิตไม่สบายใจก็ดี โกธะความโกรธก็ดี โทสะความร้ายกาจก็ดี พยาบาทความผูกพยาอาฆาตพยาบาท จองเวรจองกรรมแก่ผู้อื่นก็ดี แต่ละอย่างละอย่างนี้ไม่ใช่กุศล คือความดี ไม่ใช่สายปฏิปทาที่ควรแก่การปฏิบัติ ไม่ใช่เป็นของดี ไม่ใช่อารมณ์ที่เป็นทางความดี ไม่เป็นไปเพื่อความทำให้จิตเกิดความสงบ ไม่เป็นไปเพื่อที่ชำระใจให้พ้นจากเวร เสียได้ ไม่เป็นไปเพื่อให้ถึงความสมาธิดังปรารถนา เพราะฉะนั้น พยายามมองให้เห็นโทษเหล่านี้ สมมติว่าเปรียบเทียบ ผู้ใดผู้หนึ่งกระทบกระทั่งทางกายหรือทางวาจาก็ตาม ความกระทบเหล่านั้น เพียงแต่เราไม่ชอบใจหรือผูกโกรธไว้กับต่อการกระทบ มีผลมากมีผลร้ายแรง ต่อเนื่อง มากกว่า ที่จิตของเรา จะ เกิดอารมณ์ขึ้น <coughs> คือความสงบ ที่เกิดขึ้นกับจิต กับความกระทบกระทั่งกับจิตนั้น ความสงบที่จะเกิดกับอารมณ์กับจิตนั้นแม้จะขณะหนึ่งนิดหนึ่ง ยังดีมีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่จดจำอารมณ์ที่กระทบ เพราะอารมณ์ที่กระทบนั้นทำให้ทั้งกายและใจ ไม่เกิดความผ่องแผ้วเลย ส่วนการทำใจให้พ้นจากสิ่งที่กระทบนั้นแม้นิดหนึ่งขาดไปชั่วขณะหนึ่ง จิตก็เกิดความผ่องแผ้วได้ พึงเห็นความผ่องแผ้วของจิต เป็นคุณมหาศาล พึงเห็นความผูกความติดไว้ซึ่งความกระทบ ให้เป็นอารมณ์ของความโกรธก็ดีพยาบาทก็ดีอย่างใดอย่างหนึ่งว่าเป็นทุกข์เป็นโทษ เป็นสิ่งที่ไม่ควรเก็บไว้เป็นสิ่งที่ควรขจัดออกไป เป็นเปรียบเทียบเหมือนของเหม็น พึงรีบชำระล้างเสียขจัดเสีย เปรียบเทียบเหมือนแผลร้ายพึงรีบรักษาเสีย เปรียบเทียบเหมือน ผิวหนังที่ถูกบาดแผลเลือดไหล พึงพยายามให้เลือดหยุดเสีย อย่างใดอย่างหนึ่งหรืออย่างอื่นๆเป็นต้น เพื่อขจัดอารมณ์เหล่านั้นให้หมดไป อย่ามองเห็นอารมณ์เหล่านั้นว่าเป็นของดี การที่มองเห็นอารมณ์ว่าเป็นของดีว่า เขาทำมาอย่างนี้ควรทำไปอย่างนั้น จึงจะได้รู้จึงจะได้สะสมจึงจะได้สะใจเหล่านี้เป็นต้นอันนั้นไม่ใช่ของดี สิ่งนั้นไม่ใช่ของพระ ของพระคือความปล่อยวาง เหมือนดังคำที่โบราณว่า แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร การรู้จักปล่อยวางอารมณ์ต่างๆเป็นตัวปัญญาที่สำคัญของการปฏิบัติธรรม เพราะวันหนึ่งวันหนึ่งนั้นเราจะต้องรับอารมณ์มากชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ถ้าหากว่าเราไม่เดินไปสู่ตรงกลางปล่อยวางทั้งสองทางได้ เราก็จะไปไม่ถึง เดี๋ยวถูกโยงใยอารมณ์ที่ชอบ เดี๋ยวถูกโยงใยฝางอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ชอบ ก็เลยต้องติดต้องแก้ไขกันอยู่เพียงอารมณ์ทั้งสอง ทางสายกลางคือความสงบที่อยู่เฉพาะหน้าก็เอื้อมไม่ถึงไปไม่ถึง สภาพความเป็นจริงของอารมณ์เป็นอย่างนี้ กามวิตกพยาบาทวิตกจึงควรละเสีย วิหิงสาวิตก ความคิดที่จะเบียดเบียนผู้อื่นกลั่นแกล้งเขาให้รับความเดือดร้อนด้วยความไม่ชอบใจ หรือความกลั่นแกล้งล้อเล่นเย้าเล่นเพื่อสนุก เบียดเบียนผู้อื่นด้วยความหวังสนุกก็ดี เป็นอารมณ์แห่งความข้องในจิตใจเหมือนกันถึงแม้จะไม่รุนแรงก็ตาม แต่ไม่เป็นไปเพื่อ ความโปร่งใสของทางด้านจิตใจ และจะเป็นเหตุให้สะสมอารมณ์เหล่านี้มากเข้ามากเข้า กลายเป็นกามวิตกพยาบาทวิตก อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้น อารมณ์เช่นนี้คือวิหิงสาวิตก การคิดจะเบียดเบียนกันก็เช่นเดียวกันเป็นเครื่องข้องขวางทางของทางแห่งความสงบ พึงสะสางปล่อยวาง อารมณ์เหล่านั้นเสีย ด้วยการพิจารณาให้รู้เห็นตามความจริงว่าไม่ใช่ทางที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนไว้ ไม่ใช่ทางที่เป็นไปเพื่อด้วยความโปร่งใส ไม่ใช่ทางที่จะเป็นให้เกิดหนทางแห่งความสงบ เป็นทางของมาร ไม่ใช่ทางของความสงบแห่งความดี ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น พึงปล่อยวางเสียดังกล่าวมา อีกประการหนึ่งคืออกุศลวิตก หมายความว่าอารมณ์อื่นๆที่เกิดขึ้น ในตระกูลใดตระกูลกามกามวิตก พยาบาทวิตกวิหิงสาวิตก หรืออารมณ์ที่เกี่ยวข้องพัวพันอันหนึ่งอันใดก็ตาม ที่ไม่ใช่อารมณ์ของภาวนา ที่ไม่ใช่อารมณ์ของสมาธิ หรือเมื่อจุดนี้เกิดขึ้นแล้ว จะเป็นเหตุให้เกิดความเบื่อหน่ายก็ดี เป็นเหตุให้เกิดคลายความเพียรก็ดี และอื่นๆก็ดี เหล่านี้ควรละเสีย เพราะเป็นเครื่องบั่นทอนกำลังแห่งความเพียร ความเพียรเมื่อเบาบางและหมดไป ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็จะตั้งอยู่ไม่ได้ ศีลที่เรารักษาอยู่ได้ สมาธิเราตั้งใจทำได้ ปัญญาขยันหมั่นพิจารณาอยู่ได้ก็เพราะความเพียร เข้าประกอบเป็นองค์สำคัญ ถ้าความเพียรหมดไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็หมดไป เหมือนไม้เมื่อหมดแก่น ถูกอะไร มีลมเป็นต้นสักน้อยหนึ่งก็จะล้มโค่นได้ บ้านเรือน เหมือนตั้งอยู่บนพื้นไม่ได้ฝังลงไปในดิน เมื่อมีอะไรมาปะทะก็จะล้มง่ายพังง่าย หรือบ้านเรือนเมื่อเสาข้างล่างถูกปลวก อื่นๆกัดขาดหมดแล้ว ลอยตัวอยู่ข้างบน ก็ย่อมไม่มั่นคงแข็งแรง ถึงซึ่งความหักพังได้ง่ายฉันใด จิตก็เหมือนกัน เมื่ออกุศลวิตกอันหนึ่งอันใดอันเป็นอารมณ์รบกวนจิตใจ ไม่ให้ใจเข้าถึงสู่ความสงบเช่น แม้แต่นึกถึงการงาน เวลาจะนั่งสมาธิภาวนาพุทโธพุทโธนึกถึงงาน งานก็เป็นอารมณ์ฝังใจ เวลานั่งภาวนาถึงพุทโธพุทโธนึกถึงเพื่อน นึกถึงผู้ใดผู้หนึ่งก็ตาม นึกถึงบ้านก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นอกุศลวิตกของอารมณ์ ซึ่งจะพาให้เกิดความท้อถอยเบื่อหน่ายตัดความเพียรดังกล่าวมา รวมความว่าอารมณ์ชนิดนี้ก็เช่นเดียวกัน พึงชำระใจของตนให้ผ่องแผ้วด้วยทิ้งด้วยปล่อยวาง โดยรู้ตามความจริงว่าเวลานี้ เรามีหน้าที่ที่จะปฏิบัติธรรมชำระจิตใจของเรา หรือเป็นช่วงในฤดูกาลที่ควรแก่การฟอกจิตชำระจิตอบรมจิต บำรุงสติให้มีมากขึ้นเพื่อควบคุมจิตของเราให้อยู่ในความสงบจะได้เกิดภูมิธรรมคือปัญญา เพิ่งรีบทำให้เกิดขึ้นในวันนี้ในขณะนี้ในพรรษานี้ อย่าปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไป วันเวลาที่ล่วงเลยไปแล้วพ้นไปแล้ว ไม่มีอะไรที่แน่นอน หนึ่ง เราจะอยู่เพศภาวะนี้ได้ตลอดไปหรือไม่ สอง เมื่อไปอยู่ในภาวะเพศอื่น เราจะมีโอกาสปฏิบัติบุญทางจิตอย่างนี้ได้หรือไม่ สาม เมื่อไปอยู่ในภาวะเพศอื่นอะไรบ้างที่จะมากระทบจิต เคยรักษาจิตใจของตนได้จะรักษาได้หรือไม่ สี่ บุญกุศลที่ได้ขณะปฏิบัติในขณะนี้เป็นบุญกุศลที่สูงสุด ในชีวิตของเราแห่งการบวชเรียน กุศลอื่นที่จะเกิดขึ้นในภาวะอื่นในเพศอื่น ที่จะเหมือนกับเพศบรรพชิตในขณะนี้หายากมาก มีโอกาสยากมากน้อยมาก ถึงแม้ตั้งใจไว้ว่า เมื่อมีหลักฐานมั่นคงในภายหน้าแล้ว พอมีอายุขึ้นจะเข้าวัดวาอารามเป็นอุบาสกอุป เป็นอุบาสกถือศีลห้าศีลแปดหรือมาปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่ยากมากกว่าบัดนี้อีก <coughs> ในบัดนี้ได้อยู่แล้วถึงอยู่แล้วยังทำไม่ได้ และไปในภายภาคหน้านั้นจะทำได้อย่างไร อีกประการหนึ่งเล่าเมื่อสังขารร่วงโรยไป ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหมือนกับในขณะนี้ที่ยังมีความแข็งแรง ความอดทนดีความมีแข็งแรงดีความร่างกายดี ความเสื่อมโทรมทางสุขภาพก็ยังมีน้อย โรคภัยไข้เจ็บก็ยังมีน้อยครั้นเมื่ออายุมากแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างรุมล้อมเข้ามาทวงถาม ความแก่เข้ามาถามหาความเจ็บเข้ามาถามหาความตายก็ชักจูงออกไป และ จะปฏิบัติได้ดีประการใด จะนั่งจะยืนจะทำอะไรก็ไม่คล่องแคล่วไม่สะดวกไม่มีกำลังเต็มที่เหมือนขณะนี้ เพราะฉะนั้น การเวลาจะมีความไปอยู่อย่างไรก็ตามแต่โอกาสแห่งการปฏิบัติธรรมเจริญศีลสมาธิภาวนา ปัญญากำลังอยู่ในภาวะที่เราได้เต็มที่เต็มสมบูรณ์ พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จึงควร รีบทำความเพียรจุดนี้ที่ในคาถาว่าควรทำความเพียรเสียวันนี้เพราะเหตุดังกล่าวมาแล้วนี้ เพราะฉะนั้นวิตก ที่เป็นอกุศลกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกอกุศลวิตกควรละเสีย เจริญสิ่งที่เป็นกุศลวิตกคือทำจิตให้พ้นจากกามวิตก ทำจิตให้พ้นจากพยาบาทวิตก ทำจิตให้พ้นจากวิหิงสาวิตกทำจิตให้พ้นจากอกุศลวิตก ถึงซึ่งความสงบตามคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาตามที่เคยปฏิบัติด้วยความภาคเพียรพยายาม อบรมจิตของตนให้เป็นสมาธิภาวนาตามคำสอนต่อไป